เขาจะมีความชุ่มชื้นมากๆ มันให้ผิวที่ดูแบบฉ่ำ glow เหมือนสาวเกาหลี ไม่รู้ว่าจะทาสีอะไรก็จะเอาสีเนี้ยมาใช้นอนหลับอะไรก็คือไม่เยิ้มร้องไห้ก็คือไม่ไหลอะไม่เป็นแพนด้าแน่นอน สวยอะทุกคนมันควรมีนะจริง สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องเดีย Dearkiko อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาในคลิป Favorite ประจำปีนะคะ ในคลิปเนี้ยก็จะมีทั้งสกินแคร์แบบเล็กน้อยมากๆ แล้วก็นอกนั้นจะเป็นเมคอัพนะคะ เมคอัพที่จะมาพูดถึงในคลิปนี้นะคะ จะไม่มีลิปสติกนะทุกคน เพราะว่าปีนี้เดียจะแยกลิปสติกมาเป็นอีกคลิปนึงเลย เพราะว่าตอนที่เดียเลือก Favorite ที่เดียชอบใช้มาในของปีนี้ใช่ปะเดียรู้สึกว่าเฮ้ยมันมี4-5แท่งเดียก็เลยจะแยกออกไปนะคะ เพราะว่าอยากจะมาทาให้เพื่อนๆดูด้วยว่าเฮ้ยแต่ละสีเนี่ยทำไมถึงชอบแล้วก็มีเนื้ออะไรยังไงนะคะ ไม่งั้นคลิปเนี้ยมันอาจจะยาวเกินไปนะเมคอัพที่เดียเลือกมาในคลิปนี้นะคะ จะไม่ได้แบบครบทั้งหมวดหมู่เนาะอาจจะไม่ได้มีอายไลเนอร์ไม่ได้มีรองพื้นเลยอะไรเงี้ยคือเดียเลือกเป็นตัวที่เดียชอบจริงๆของปีนี้มาพูดถึงกันอะไรแบบนี้นะคะ ก่อนไปเริ่มคลิปเนี่ยเนื่องจากว่าตอนนี้เดียถ่ายเป็นแสงธรรมชาตินะคะมันอาจจะมีการวูบวาบวูบวาบนิดนึงของแสงแดดอะไรเงี้ยก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนถ้ามันมีบางช่วงที่แบบแสงเปลี่ยนนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยว่าเดียชอบอะไรบ้างในปี 2022 นะคะสกินแคร์อย่างแรกที่เดียจะพูดถึงนะคะ คือเดียเพิ่งเคยลองใช้เมื่อเดือน 11 เองทุกคนมันอาจจะ bias หรือเปล่าไม่รู้ที่เอามาพูดในเดือนต่อมาเลย แต่ว่ารู้สึกชอบนะคะ มันคือของ KAHI อันนี้นะคืออันเนี้ยเดียไปเที่ยวเกาหลีแล้วเดียก็ซื้อมานะคะ แต่เดียชอบมากทุกคนตั้งแต่ได้มาคือใช้ทุกวัน มันจะเป็น multi balm นะคะ ที่เราก็หมุนขึ้นมาแบบเนี้ยแล้วเราก็คือแบบปาดปาดปาดไปเลยที่หน้าอย่างเงี้ย คือหนึ่งคือมันแปลกใหม่ใช่ไหมเป็นสกินแคร์ที่รู้สึกว่ามันไม่เหมือนกับอันอื่นที่อันอื่นเนี่ยอาจจะต้องแบบบีบหรือว่าเหยาะเทแล้วก็แบบตบตบตบที่หน้า แต่ว่าตัวเนี้ยคือเราสามารถแบบปาดปาดปาดไปอย่างเงี้ย คือคนที่ขี้เกียจมือเลอะไม่อยากมือเลอะแบบเปิดอะไรเงี้ย อันนี้คือตอบโจทย์นะ เป็นแบบแค่ปาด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 แล้วก็ปุ๊บปุ๊บไปอย่างเงี้ยเลยอะเดียจะใช้แค่เวลาตอนกลางคืนนะคะ คือเขาจะมีความชุ่มชื้นมากๆ อันนี้คือสิ่งที่เดียชอบ แล้วก็มันเป็นกลิ่น balm ที่ธรรมชาติ ซึ่งเป็นกลิ่นที่เดียชอบเหมือนกัน ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันตอบโจทย์มาก แล้วเวลามันทาปุ๊บอะมันให้ผิวที่ดูแบบฉ่ำ glow เหมือนสาวเกาหลีเหมือนในโฆษณาที่เขาแบบใช้ให้เราดูจริง ๆ มันไม่โฆษณาเกินจริงเลย มันมีความเงาฉ่ำ glow จริง ๆ แล้วตัวเนี้ยเราสามารถปาดปาดปาดแล้วก็เอามาทาเป็นลิปมันที่ปากได้เลยนะคะ มันเป็น multi balm มันสามารถใช้ได้ทุกส่วนจริง ๆ ที่เราต้องการนะอยากให้ตรงไหนชุ่มชื้นเป็นพิเศษก็คือไปทาตรงนั้นได้เลยอะไรเงี้ย ส่วนอีกแท่งหนึ่งนะคะ อันเนี้ยก็จะเป็น balm ที่ตานะ ก็รู้สึกว่ามันก็ชุ่มชื้นดีทาตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงแบบหัวตาตรงนี้เสร็จแล้วเดียก็จะใช้แบบนิ้วอะมาเกลี่ยๆ blend blend นิดหน่อยอะไรอย่างนี้ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าถึงแม้ว่าเดียจะชอบใช้ตัวนี้ใช่ไหมแต่ว่าเดียก็ไม่ได้ใช้ตัวนี้แค่ตอนกลางคืนอย่างเดียวนะคะ ตัวนี้คือเดียจะลงแบบพวกน้ำตบบำรุงผิวอะไรของเดียก่อนนิดหน่อย เสร็จแล้วก็ค่อยมาปาดตัวนี้เนาะ เดียจะปาดเน้นบริเวณตรงเนี้ยหน้าแก้ม แล้วก็มีตรงจมูกนิดนึง แล้วก็แบบคาง แล้วก็หน้าผากแค่นี้นะคะ ไม่ได้วาดบนแบบทั่วหน้าเนาะทุกคนไม่งั้นมันจะเปลืองมากๆ เดียจะเน้นแค่บริเวณบางจุดพอ อันนี้ก็จะเป็นสกินแคร์ตัวแรกนะคะ แล้วก็หมดแล้วสกินแคร์มีอยู่แค่นี้นะ จริง ๆ มันก็มีตัวอื่นแหละที่เดียชอบอะไรเงี้ย แต่ว่า คือสกินแคร์มันเป็นของที่จริงๆพูดยากมาก สมมติว่าเดียบอกว่าเดียชอบตัวนี้มันเหมาะกับผิวเดีย แต่มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับผิวของทุกๆคนที่เข้ามาดูอะไรเงี้ยเดียก็เลยโอเคงั้นเราเน้นไปเป็นเมคอัพดีกว่าว่าเราจะมาพูดถึงอะไรนะคะ ที่เราชอบ อย่างแรกเนี่ยที่ชอบนะ ก็คือเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางนะคะ ของแบรนด์ Jovina อย่างที่เพื่อนๆติดตามเดียมานะ คือเดียจะเป็นคนที่ชอบ 3CE มาก และเดียก็ซื้อกระเป๋าเครื่องสำอางของ 3CE หลายใบมาก ใบที่เดียชอบมากที่สุดจะเป็นใบที่มันจะเป็นแบบสามเหลี่ยมสีชมพูอ่อนอันนั้นนะคือใช้บ่อยมาก แต่พักหลังมาเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองอะหันมาใช้ Jovina มากขึ้น ทริปเกาหลีที่ไปเดียก็เอากระเป๋า Jovina เนี่ยไป เพราะเดียรู้สึกว่าเขาใส่ของได้จุมาก แล้วก็น้ำหนักเบานะคะ แล้วก็เดียชอบตรงกระเป๋าด้านบนน่ะเขามีกระเป๋าตรงเนี้ยมีช่องซิปตรงเนี้ยให้นะคะ ตรงเนี้ยเดียสามารถใส่พวกอายไลเนอร์มาสคาร่าแล้วก็แบบพวกแปรงแต่งหน้าก็คือใส่เข้าไปตรงนี้ได้ แล้วมันจะแยกสัดส่วนกันกับพวกที่มันเป็นตลับหรืออะไรอะแล้วเวลาเราแต่งหน้าอะไรเงี้ยมันหาง่ายนะคะเดียชอบตรงที่เขามีอันนี้มาให้เพราะว่าเดียเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกระเป๋าเครื่องสำอางที่มีแค่ช่องเดียว เพราะว่าเดียจะไม่ชอบใส่แบบพวกตลับปนกับแปรงแต่งหน้าเดียรู้สึกว่าแปรงแต่งหน้ามันจะพังเร็วมากๆเลย ถ้าเราใส่ไปอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันจะไปทับตัวขนแปรงของเราแล้วรู้สึกว่ามันพังเร็วอะทุกคน ก็เลยรู้สึกว่าชอบให้มันแบบแยกอย่างน้อยมันก็มีอะไรมากั้น ไม่ให้มันมากลิ้งแล้วมันก็ทับๆกันนะคะ ก็เลยชอบมันจุได้ดีมากๆเลยนะใบเนี้ย อย่างต่อมานะคะสำหรับ cushion ในปีนี้ต้องยกให้Banila Co เลยทุกคน จริง ๆ ตัวจองแซมุนอะเดียก็ยังชอบอยู่นะที่เดียเอาเป็น favorite ปีที่แล้ว แต่ว่าช่วงหลังมานี้คือหันมาใช้Banila Co เยอะขึ้นมากๆนะคะ เพราะว่าหนึ่งคือตอนนี้ผิวหน้าเดียไม่ได้มีการต้องแบบปกปิดอะไรมันเยอะมากขนาดนั้นแล้วใช่ไหมแต่จริงๆตัวนี้ก็ถือว่าให้การปกปิดในระดับกลางนะคะ เดียทำรีวิวไปแล้วถ้าใครอยากดูแบบเต็มๆลึกๆก็คือไปดูได้ ผิวหน้าที่เดียทามาวันนี้ก็ใช้Banila Co เหมือนกัน แล้วทริปเกาหลีที่เดียไปอะเดียก็ใช้Banila Co ทั้งทริป เดียรู้สึกว่าเขาไม่ได้มันจนเกินไปสำหรับผิวเดียนะ เดียเป็นคนผิวผสมไปค่อนมันใช่ไหมทาตัวนี้ไม่ได้เซ็ตแป้งเลยนะคะทริปเกาหลีเพราะว่าอากาศมันเย็นๆก็รู้สึกว่าชอบแบบมันโอเคอะผิวเดียไม่ได้มันจนแบบหยาอะไรอะก็คือผิวยังดูสวยอยู่ในความรู้สึกของเดียนะ เดียก็เลยชอบตัวนี้มาก วันนี้ก็ใช้ตัวนี้แบบไม่ได้ลงแป้งเลยนะคะ รู้สึกว่ามันให้finish ผิวที่โอเคนะ แต่ว่าถ้าจะออกไปข้างนอกในประเทศไทยเนี่ยเดียจะเซ็ตแป้งด้วยนะคะ ไม่งั้นผิวมันจะมันขึ้นมาเร็วมากเลยอะไรอย่างนี้ เพราะว่าอากาศประเทศไทยก็คือร้อนจริง ๆ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เดียชอบมาก แล้วก็ไปเกาหลีก็ซื้อ refill มาด้วยนะคะ แพ็กเกจอะไรก็คือแบบสวย ตลับก็ไม่ได้หนักจนเกินไป สามารถพกพาได้ระหว่างวันอะไรอย่างนี้ ตัวต่อมานะคะจะเป็นแป้งผสมรองพื้นนะ อันนี้จะเป็นของ Meilinda นะคะ ถ้าเพื่อนๆติดตามเดียมาแบบนานมากใช่ไหมจะรู้ว่าเดียจะชอบตัว Q Press มากๆ คือทุกวันเนี้ยก็ยังชอบอยู่ เพราะว่าเมื่อก่อนเดียเป็นคนที่มีรอยสิวเยอะ ถ้าย้อนกลับไปดูตั้งแต่เริ่มทำ How to แรกๆ คือหน้าเป็นสิวเยอะจริงอะเป็นแบบจุดๆ แล้วก็เป็นรอยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะชอบใช้ตัว Q Press นะคะ ในการแต้มแต้มเพื่อปกปิดรอยดำต่างๆ ของเราอะไรเงี้ย แต่ว่าพักหลังมาเนี้ยหน้าเดียก็มีการดีขึ้นนะ แล้วพอตัว Q Press หมดไปนะคะ เดียก็ได้มีโอกาสมาลอง Meilinda อันนี้ใช่ไหมเดียรู้สึกว่าเฮ้ยเขาให้การปกปิดแบบพวกรอยสิวอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เดียก็ใช้ปกปิดมานะทุกคนเนี่ย ปกปิดรอยสิวได้แบบโอเคมาก อันนี้มีการทำรีวิวไปแล้วไปดูได้เหมือนกันนะคะ ปกปิดได้ดีเลย แล้วก็คุมมันได้ดีมากๆ เดียเคยลองทาตัวเนี้ยทั้งวันแบบแป้งอย่างเดียวนะ ไม่มี cushion ไม่มีรองพื้นอะไรทั้งวันอะมันคุมมันแบบคุมมันเกิน เอาจริงมันคุมมันเกินไปมากๆ ถ้าใครที่แบบผิวมันอะคือต้องลองตัวนี้เลย แต่สำหรับเดียนะ เดียจะไม่ชอบใช้ตัวเนี้ยแบบเป็นแป้งอย่างเดียวทาทั้งหน้า เดียจะแต้มแค่บริเวณที่เดียอาจจะแบบตรงนี้ตรงเนี้ยร่องแก้มหรืออะไรต้องการความคุมมันเป็นพิเศษ หรือว่าข้างจมูกต้องการความคุมมันเป็นพิเศษ เดียก็จะใช้ตัวเนี้ยแตะแตะแตะเบาๆนะคะ ส่วนถ้าเป็นรอยสิวนะคะ เดียก็จะใช้พัฟของเขาเนี่ยทำเป็นแบบสามเหลี่ยมอย่างนี้เห็นรอยแป้งไหมแล้วก็กดกดกดนะ แล้วก็เนี่ย ปิดเข้าไปแค่ตรงบริเวณรอยสิวตรงนั้นนะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นแปรงก็ได้แปรงที่มีลักษณะแน่นๆหัวเล็กๆหน่อยแบบแต้ม แล้วก็แต้มกดๆไปบริเวณใบหน้าตรงที่เราต้องการปกปิดอย่างเงี้ยมันก็คือแบบปังนะ อันนี้ก็คือมาแรงแซงทางโค้งเหมือนกันในปีนี้ก็เป็นแป้งอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เดียชอบ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ ถ้าใครผิวมันก็คือแนะนำมากๆเลยนะสำหรับแป้งตัวนี้ อย่างต่อมานะคะจะเป็นคอนซีลเลอร์2ตัวที่เดียชอบใช้มากๆเลยในปีนี้นะ ตัวแรกเนี่ยจะเป็นของ Tarte นะคะ เป็นรุ่น Tarte Sea หรือเปล่าเดียไม่แน่ใจที่มันเป็นคอลเลกชันแบบทะเลอะไรของเขาอะนะ อันนี้คือตอนไปซื้ออะคืองงๆทุกคนก็พี่ BA ที่ Sephora เขาก็แนะนำมาว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่มันจะมีความชุ่มชื้นไม่หนักเท่าตัว Tarte ที่เป็นแบบโด่งดังอะที่เป็น Tarte Shape Tape บอกอะไรสักอย่างอันนั้นนะแต่อันเนี้ยจะมีความเบาแล้วก็มีความ creamy มากกว่ามีความชุ่มชื้นกว่านะคะ ตัวนี้เดียก็จะชอบเอามาใช้แบบปกปิดบริเวณใต้ตา หรือว่าถ้าจะปกปิดรอยสิวเนี่ยอาจจะต้องใช้สีที่เข้มกว่านี้นิดนึง ตัวนี้ก็ถือว่าปกปิดได้ดีเลยนะคะ แล้วก็ไม่ตกร่องเนาะช่วงปีเนี้ยเดียประสบปัญหาคือใต้ตาเดียมันมีความแห้งขึ้นกว่าปีก่อนๆนะคะ มันจะมีความมีเส้นขึ้นนิดหน่อย ถ้าวันไหนบำรุงไม่ดีหรือนอนน้อยอ่ะคือเป็นเลย ถ้าคอนซีลเลอร์ที่มีความแห้งมากๆเงี้ยเดียต้องแบบหลีกเลี่ยงเลยไม่งั้นมันจะแบบตกร่องเป็นเส้นๆเงี้ยมันจะไม่สวย แต่ว่าตัวเนี้ยไม่เป็น ส่วนอันนี้เป็นคอนซีลเลอร์ของ Maybelline นะคะ ตัวเนี้ยก็มีความบางเบาเหมือนกัน แล้วก็มีความชุ่มชื้นทาแล้วไม่หนักผิวนะ ตัวเนี้ยก็สามารถเอามาปิดใต้ตา ปิดรอยสิวที่ไม่เข้มมากอย่างเงี้ยได้นะคะ อาจจะไม่ได้ให้การปกปิดรอยสิวที่แบบปิดไปปุ๊บหายไปปั๊บอะไรเงี้ยไม่ขนาดนั้น แต่ว่าก็ทำให้น้องแบบจางๆลงได้นะ แล้วก็ตัวนี้ก็มีความชุ่มชื้นทาใต้ตาอะไรเงี้ยก็ไม่ crack เหมือนกัน วันนี้เดียก็ใช้ตัวนี้นะคะ ในการทาปกปิดแบบใต้ตาของเดียนะ เป็นอีก 2 ตัวที่แนะนำมากๆ ถ้าใครอยากจะลองนะคะ แต่ว่าถ้าตรงไหนที่เดียเป็นสิวแบบรอยสิวที่มันเข้มมากๆนะ เดียก็จะใช้คอนซีลเลอร์ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยแหละใน 2 อันนี้ แล้วก็จะใช้แป้งอย่างเงี้ย Meilinda นะคะ ตบเข้าไปเพิ่มตรงบริเวณจุดนั้น มันก็จะทำให้การปกปิดรอยสิวของเราเนี่ยแน่นมากขึ้น แล้วก็ผิวหน้าโดยรวมเนี่ยมันดูไม่หนาด้วยนะคะ เพราะว่าเราเลือกที่จะปกปิดแค่แบบเป็นจุดไปเนาะไม่ปกปิดแบบทั้งหน้าอะไรเงี้ย ต่อมานะคะจะเป็นปัดแก้มที่เดียชอบในปีนี้นะ ปัดแก้มที่เดียชอบเนี่ยจะเป็นแบบ liquid blush นะคะ เป็นของ 3CE นะ อันนี้จะเป็นสีที่ชื่อว่า Like That นะคะ สีเนี้ยเป็นสีที่ เหมือนว่าเวลาแต่งหน้าใช่ปะไม่รู้ว่าจะทาสีอะไรอ่ะก็จะเอาปัดแก้มสีเนี้ยมาใช้คือมันเป็นสีออกชมพูนมนมนะคะ มันใช้ everyday look ได้พอมันเกลี่ยไปแล้วอะมันเหมือนสีแก้มที่ละเลื่อละเลื่อของเราจริงๆนะ วันนี้เดียก็ใช้นะคะ ถ้าเป็นพวก blush สีอ่อนอะไรอย่างเงี้ยเดียแนะนำว่าให้แต้ม 2 จุดนะต่อหนึ่งข้างเนี่ยคือ 2 จุดตึ๊บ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 แบบเนี้ยแล้วก็เกลี่ยนะคะ เนี่ยมันก็จะให้สี pigment ที่แบบกำลังดีไม่เยอะเกินแล้วก็ไม่อ่อนเกินไปนะคะ พอเกลี่ยไปแล้วเนี่ยมันก็ใช้เป็น finish matte แบบนี้นะ ทาไปแล้วก็ไม่ต้องเซตแป้งเยอะอะมันก็จะแบบติดทน matte ไปเลยกับหน้าเรานะคะ รุ่นนี้ของ 3CE อะคือสวยหลายสีมากๆนะ เดียก็มีอีกสีหนึ่งเหมือนกันชื่อเป็นสี Vienna Rose แต่ว่าสีเนี้ยจะเป็นสีที่เดียหยิบมาทาบ่อยที่สุด แล้วเดียก็รู้สึกว่าสีนี้จะคล้ายกับสีที่ชื่อว่า Bliss ของ Rare Beauty มากๆเลยนะคะ แต่ว่าของ Rare Beauty เนี่ยจะมีความลงไปแล้วมันจะมีความเหมือนฉ่ำๆกว่านิดนึง แต่ว่าของ 3CE เนี่ยลงไปแล้วมันจะให้เป็น finish matte ไปเลย ต่อมานะคะเป็นที่เขียนคิ้วบ้างทุกคนที่เขียนคิ้วที่เดียชอบในปีนี้เลยนะคะ จะเป็นของ Brow It by น้องฉัดนะ อันเนี้ยจะราคาอยู่ที่ 159 บาทเท่านั้นทุกคน ในตลับเขาจะมีกระจกมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีแปรงเขียนคิ้วมาให้เราด้วยเป็นแปรงเขียนคิ้วที่ใช้ได้จริง วาดทรงวาดขอบคมอะไรเงี้ยใช้ได้จริงนะ แล้วก็สามารถเอามากรีดอายไลเนอร์แบบฝุ่นได้ด้วย คือมันเส้นเล็กอะไรเงี้ย คือมันไม่กองแกงอะแปรงสามารถใช้ได้จริง แล้วก็สี shadow เขียนคิ้วอะคือเป็นฝุ่นที่กำลังดีนะคะ โอเคมากๆ แต่จริงๆ สีผมเดียตอนนี้มันมีความอ่อนนิดนึงใช่ไหมอาจจะต้องปัดด้วยมาสคาร่าเขียนคิ้วสีน้ำตาลนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ไปซื้อนะทุกคนก็เลยเอาแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะ มันก็ยังไม่ได้แบบโดดมากขนาดนั้นนะคะ ที่เดียชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เขียนคิ้วอะเขาสีชัดนะ เดียไม่ค่อยชอบที่เขียนคิ้วที่แต้มแต้มแล้วต้องแต้มบ่อยๆอะเหมือนเขียนมาแล้วแบบเหมือนอาจจะไม่ได้ให้เส้นที่แบบคมชัดหรืออะไรเงี้ย เดียเป็นคนที่มีขนคิ้วอยู่ประมาณนึงแต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะ แล้วเดียก็จะชอบเขียนหางคิ้วของเดียให้มันมีความแหลมๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วเวลาเจอที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นที่สีมันอ่อนมากๆ เวลามาเขียนบนผิวของเราอะจะรู้สึกไม่ค่อยชอบเหมือนว่ามันจะต้องเติมอยู่นั่นแหละแล้วทำให้การเขียนคิ้วอะช้ามาก แต่ตัวนี้ใช่ไหมคือพอเราจิ้มไปปุ๊บแล้วเราปะที่ผิวของเราอะ สีมันเห็นออกมาเลย ไม่จำเป็นต้องมาฝนฝนเยอะๆหลายๆทีอะไรเงี้ยแล้วเวลาเราเกลี่ยใช่ปะมันก็จะอ่อนลงไปได้ มันก็คือทำให้มันฟุ้งก็ได้ หรือว่าเราอยากจะให้มันเข้มก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย มันก็จะได้เป็นแบบประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่เดียชอบ แล้วก็เดียใช้อะไม่ได้มีปัญหาว่ามัน fade ระหว่างวันหรือว่าคิ้วแบบอ้าวคิ้วหายไปแล้วอย่างเงี้ยไม่เป็นเลย ส่วนมาสคาร่าในปีนี้นะคะ มาแรงแซงทางโค้งสุดๆ คือ Lilybyred ชอบมาก อันนี้จะเป็นสีเบอร์ 05 นะคะ เป็น Brown Black หรือ Black Brown สักอย่างไม่ใช่สีดำสนิทนะ แต่ว่าพอปัดออกมาจริงๆก็คือดำแหละเดียชอบเพราะว่ามันให้ความยาวแล้วก็ความหนาที่กำลังสวยเป็นแบบ everyday ได้ไม่ได้แบบเวอร์จนเกินไปอะไรอย่างงี้ คือเดียเป็นคนขนตาแบบอย่างนี้เลย ทิ่มแบบทิ่มลงสุดๆ ขนตากันสาดอะตัวเนี้ย คือให้ความรู้สึกกับไอ้มาสคาร่าเจ้าหญิงที่เดียชอบใช่ไหมของ Heroine Make ใช่ไหม Kiss Me Heroine Make ตัวนั้น แต่ตัวนี้ล้างง่ายกว่ามาก คือ Kiss Me Heroine Make อะถ้าไม่มีตัวล้างมาสคาร่าคือแบบยากมาก คือมันไม่ค่อยเหมาะกับการเป็น everyday แต่ว่าถ้าใช้ไปเที่ยวอะคือแบบทนมากๆ ฝนตกนอนหลับอะไรก็คือไม่เยิ้มร้องไห้ก็คือไม่ไหลอะไม่เป็นแพนด้าแน่นอน ตัวนี้ก็พิสูจน์มาแล้วนะคะ ไปทริปเกาหลีคือใช้แต่ตัวนี้นะ มีการฝนตกอะไรอย่างเงี้ยหน้าเดียก็ไม่เยิ้มนะ ขอบตาคือไม่มีความคล้ำๆเลย แล้วก็นอนหลับตอนขึ้นรถไฟไปปูซานอ่ะก็ไม่มีความขอบตาดำๆเลย ก็เลยชอบนะคะ แล้วก็ล้างง่ายมากๆ แต่ว่าขนตาวันนี้นะคะ คือเดียดัดแล้วก็ปัดด้วย Lilybyred แต่ว่าวันนี้เดียลองติดขนตาแบบเป็นช่อๆนะไอความยาวที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยคือมันไม่ได้มาจาก Lilybyred นะคะ มันมาจากการติดขนตาเป็นช่อๆด้วยนะ ไม่รู้ว่าแบบดูเป็นไงเพื่อนๆลองคอมเมนต์สิว่าการติดขนตาประมาณนี้มันเข้ากับเดียไหมขนตาที่บางคนติดแล้วสวยอะพอเดียติดแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสวยยังไงไม่รู้มันแปลกๆ อาจจะเพราะว่าเดียเป็นแบบตาชั้นเดียวด้วยเดียกำลังหาวิธีการติดขนตาตาชั้นเดียวที่ดูไม่ได้เวอร์จนเกินไปนะคะ คือถ้ามันยาวมากๆอ่ะมันจะดูแปลกๆเลยสำหรับตาเดีย แต่ว่าคนที่มีตาสองชั้น หรือมีตาลึกลงไปหรืออะไรเงี้ยติดยาวๆแล้วมันยังดูสวย แต่พอเดียติดแล้วมันแปลกมากอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็เลยแบบหาแนวทางการติดของตัวเองอยู่นะ ลองคอมเมนต์ดูนะคะว่าลุคเนี้ยมันโอเคไหมขนตาประมาณนี้มันดูธรรมชาติไหมลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ ต่อมานะคะจะเป็นไฮไลท์บ้างนะ อันนี้จะเป็นไฮไลท์หน้านะคะของ Bobbi Brown นะ ตัวนี้จะเป็นสี Pink Glow นะคะ อันนี้จะเป็นไฮไลท์ที่เดียชอบมากเนื้อ shimmer ละเอียดแล้วจริงๆ ตัวไฮไลท์ Pink Glow ของ Bobbi Brown เนี่ยเป็นไฮไลท์ที่ขายดี แล้วก็คนก็พูดถึงกันเยอะ แล้วคนก็ใช้กันเยอะมากนะ เดียก็เอามาพูดถึงเหมือนกันว่าเดียชอบเหมือนกัน แต่ว่าตัวตลับเนี่ยจะเป็นตลับ limited ตอนตรุษจีนนะคะ ถ้าไปซื้อก็จะเป็นตลับแบบปกติสีดำของเขานะที่เขาขาย เดียรู้สึกว่าเป็นไฮไลท์ที่ไม่ได้มาเน้น texture ผิวของเราให้มันดูแบบรูขุมขนกว้างขึ้นหรือว่าดูไม่สวยอะ่ะ ตัวนี้คือเนื้อเนียนละเอียดแล้วก็ปัดไปแล้วแบบหน้าฉ่ำหน้าแบบหน้าสวยอะทุกคนเนี่ยประมาณนี้นะคะ ถ้าใช้แปรงอะมันจะดูบางกว่านี้ มันจะดูแบบไอ้นี่กว่านี้ แต่ว่าเวลาใช้นิ้วมันจะตึบนะ เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยตรงจมูกตรงอะไร คือมันฉ่ำมันฉ่ำสวย มันเนื้อแบบสวยอะทุกคน มันควรมีนะจริง มันควรมีเลยจริง ๆ นี่ค่ะเห็นไหมคือหน้าดูแบบฉ่ำวาวขึ้นมาเลยนะคะพอทาไฮไลท์ ตัวนี้คือสวยจริงแบบควรมีมากๆ ตัวต่อมานะคะจะเป็นของเปียนะ อันนี้จะเป็น Last Powder Pencil นะคะ เป็นสี 02 Banana Milk ตัวเนี้ยจะเป็นอันที่เราอะสามารถเอามาทาใต้ตาได้ทุกคน วันนี้เดียก็ทามาเห็นปะมันจะมีความวิ้งวิ้งขาวๆ มุกมุก ตัวเนี้ยคือเหมาะกับ everyday look มันไม่ได้เป็นการทาใต้ตาที่แบบเวอร์จนเกินไป เวลาเห็นในชีวิตจริงแล้วแบบตกใจว่าเฮ้ยทำไมน้องเขาต้องทาใต้ตาขาวขนาดนั้นอะไรเงี้ย คือตัวเนี้ยไม่เป็นนะ แต่ว่าก็ไม่ใช่การที่เน้นๆลงอย่างเงี้ย มันก็จะ ขาวพุ่งออกมาได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือปาดเบาๆ วาดเบาๆ พอแล้วก็อาจจะใช้นิ้วเกลี่ยนิดนึงอะไรเงี้ย มันก็จะให้เป็นลุคที่กำลังพอดี แล้วก็ติดทนอยู่ได้ทั้งวันนะคะ ตัวนี้มันจะต่างจากตัว 3CE ที่เดียชอบใช้ทุกๆ ครั้งนะคะ ตัวนั้นคือทาแบบให้เห็นว่าฉันทา glitter ใต้ตามา แต่ตัวนี้จะแบบเอ้ยทามาหรือเปล่า แบบเป็นแบบหัวตาสว่างธรรมชาติ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นอีกอันหนึ่งที่ชอบเหมือนกันในปีนี้ ส่วนอายแชโดว์นะคะ ปีนี้เดียเอามาพูดทั้งหมด 3 palette ด้วยกันนะ ก็เลยเอามาพูดเป็นตอนสุดท้ายเลยนะคะ ตัวแรกที่เดียจะมาพูดถึงเนี่ยเป็นตัวที่แบบเดียไม่คิดว่าเดียจะใช้เยอะ แต่ว่าไปไปมาคือใช้เยอะจริง แล้วก็ใช้แบบบ่อยมากนะ คือจะเป็น palette ของ Holika Holika นะคะ ตัวนี้จะเป็น palette ที่ชื่อว่า Daisy นะ สีคือน่าเบื่อปะเอาพูดน่าเบื่อเลย คือสีมันเป็นแบบสีที่ธรรมชาติมากๆ แบบสี everyday จริงแบบคิดอะไรไม่ออกก็คือป้ายป้ายป้ายอะยังดูไม่โป๊ะเลยอะสีแบบเนี้ย ตอนที่เดียไปเลือกของที่เดียใช้บ่อยที่สุด หรือว่าแบบของที่เดียชอบที่สุดประจำปีเนี้ยเดียมองไปที่ palette เนี้ยแล้วเดียรู้สึกว่าเฮ้ยหยิบ palette นี้มาใช้บ่อยจริงว่ะทำไมเราถึงชอบใช้วะแบบมาคิดกับตัวเองอะไรอย่างนี้ พอมาดูจริง ๆ แล้วอะมันเป็น palette ที่ใช้ง่ายมากทุกคนแล้วทุกคนลองสังเกตว่าฝั่งนี้นะคะ มันจะเป็นโทนแบบ cool tone มันจะเป็นโทนที่มีความชมพู นิดนึงอะไรอย่างนี้ แต่ว่าฝั่งเนี้ยจะเป็นความส้มน้ำตาล มีความ warm tone อยู่หน่อยๆ แต่ตรงกลางเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาล cut transition cut เบ้าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ากรีด eye อะไรเงี้ยคือทำตรงกลางได้เลยเดียก็เลยเพราะมันเป็นอย่างนี้มั้งเราก็เลยหยิบมาใช้บ่อยมากวันไหนที่เราแต่งโทนชมพูหน่อยแล้วก็ใช้ฝั่งนี้แล้วก็ตรงกลางด้วย วันไหนที่เราแต่งโทนส้มนะ เราก็จะใช้ฝั่งนี้แล้วก็ตรงกลางมันเลยแบบง่ายอะทุกคน palette นี้นะคะ จะเป็นเนื้อ matte ทั้งหมดเลยยกเว้นสีตรงกลางฝั่งนี้กับสีตรงกลางฝั่งนี้นะ มันจะมีความเป็น shimmer เล็กๆ สีชมพูกับ shimmer เล็กๆ สีส้ม อย่างวันนี้นะคะ เดียก็ใช้เป็นฝั่งชมพูมา แล้วก็ใช้อันเนี้ยในการ cut เบ้าแบบเล็กๆ เลยแบบน้อยๆเบาๆเลยเป็นการแต่งหน้าแบบเบาๆมากๆนะคะสำหรับวันนี้ก็เลยเป็นอีก palette หนึ่งที่เดียชอบใช้มากๆ อาจจะไม่ได้มาใช้ใน how to บ่อยขนาดนั้น เพราะว่ามันเป็นสีที่เพื่อนๆอาจจะเห็นแล้วมันเบื่อแล้วหรือเปล่าเดียก็ไม่รู้ แต่ว่าถ้าใครมองหา palette ที่แบบคิดว่า everyday look สายฝอเกาๆเบาๆอะไรเงี้ยก็แนะนำเป็น palette นี้นะคะ แต่ถ้าใครมีสีผิวที่เข้มหน่อยนะเดียก็ไม่ค่อยแนะนำนะ เพราะว่ามันอาจจะทาแล้วไม่ได้มองเห็นขนาดนั้นนะคะ ต่อมานะคะจะเป็น palette สี่เหลี่ยมเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้จะเป็นของ 3CE นะ จะเป็นสีที่ชื่อว่า Butter Cream นะคะ palette นี้คือมันจะเป็นความ warm tone แบบสุดๆ จะเป็นสีโทนน้ำตาลแล้วก็ส้มอิดๆนะคะ คือถ้าวันไหนเดียแต่งตัวแบบโทนขาวดำ neutral อะออกแบบมินิมอลหน่อยๆอะเดียจะชอบใช้ palette นี้เดียรู้สึกว่ามันครบดีนะคะ มันมีทั้งเนื้อ matte เนื้อ shimmer วาวๆเบาๆเนาะแล้วก็มีทั้งเนื้อแบบ glitter มันก็ไม่เชิง glitter อะมันจะเป็นเนื้อแบบวาวๆเนี่ยอันนี้คือเป็นเนื้อวาวๆแล้วก็นุ่มๆมาสองอันเนี้ยมันวาวแบบวาวจริงนะคะ เป็น palette ที่เดียก็แต่งไป เกาหลีเหมือนกันเนี่ย อันนี้เห็นปะเป็น shimmer วาวๆอย่างนี้เลย pop up ตรงกลางตาคือสวยมากๆ palette นี้ก็เป็นอีกอันนึงที่เดียเอาไปเกาหลีเหมือนกันนะคะ เดียแต่งวันที่ไปฮวาดัมซุปอะไปสวนที่เป็นใบไม้เปลี่ยนสีคุมธีมคุมโทนสุดๆ อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่แนะนำแล้วก็ palette ของ 3CE นะ ถ้าเป็น palette สามเหลี่ยม ไม่ใช่สามเหลี่ยม palette สี่เหลี่ยมแบบนี้คือเนื้อดีหมดเนื้อดีทุกอันเลยนะคะ แนะนำมากๆ palette สุดท้ายนะคะ จะเป็นของ Too Faced นะ อันนี้มาเป็นแบบสายฝอกันบ้างนะ อันนี้จะเป็น palette Born This Way นะคะ เป็น The Natural Nudes นะ จริงๆอะตอนแรกก็คิดอยู่เหมือนกันนะว่าจะหยิบ palette นี้มาพูดดีไหม เพราะว่าเหมือน Too Faced เขาออกจากประเทศไทยไปแล้ว ออกจาก Sephora ไปแล้ว ก็ไม่รู้ว่าเขาจะกลับเข้ามาอีกไหมหรืออะไรยังไง แต่ว่ามันดีจริงๆ แล้วคือถ้าใครหาซื้อได้อยากให้แบบคือมันต้องโดนนะหนึ่งก็คือเขามีกระจกตรงนี้ด้วย แล้วก็น้ำหนักมันเบาทุกคน เพราะว่ามันเป็นกระดาษอะแต่ว่ากระจกอะไม่กองแกงคือใช้ได้จริง ใช้แต่งใช้ส่องแบบไม่ปลอมอะโทนสีที่เขาคัดมาเนี่ยคือมันครบมาก มันมีทั้ง day look night look ได้ทั้งสายฝอไปถึงคัดเบ้า เที่ยวกลางคืนอะไรคือได้หมด หรือว่าจะลุคแบบ smoky eye อะไรเงี้ยคือได้หมดครบจบใน palette เดียวเลย เพราะว่าเขาจะมีทั้งเนื้อ matte นะคะ แล้วก็จะมีทั้งเนื้อ shimmer มาให้ มันจะสลับกันเห็นปะไอ้ตรงที่เป็นแผ่นยาวๆ ตรงเนี้ยจะเป็น matte ส่วนที่เป็นแบบสี่เหลี่ยมพวกเนี้ยจะเป็นเนื้อแบบ shimmer แล้วเนื้อคือดีมาก นุ่มแบบดีดีอะทุกคนเนี่ยมันสุดนะ อันนี้คือคนที่มีสีผิวเข้มหน่อยหรืออะไรเงี้ยก็ซื้อได้นะคะ เนื้อดีจริงแล้วสีชัดความแตกต่างนะของอายแชโดว์สายเกากับสายฝอเนี่ยคือสายฝอเนี่ยมันจะมีความแบบทาแล้วแบบรู้เลยว่านี่คือทาฟาดมาประมาณนี้นะ แต่ว่าถ้าเป็นสายเกาเนี่ยมันจะมีความแบบถึงแม้ว่าจะสีเข้มอะแต่มันก็จะมีความโปร่ง มันจะมีความใสๆถ้าใครที่ชอบการแต่งหน้าตึบๆแน่นๆอะไรเงี้ยก็แนะนำพวกอายแชโดว์สายฝอจะเหมาะกับการแต่งหน้าของเพื่อนๆมากกว่านะคะ แต่ถ้าใครชอบโปร่งๆไม่ได้ต้องการให้แบบฟาดๆมากๆเงี้ยก็แนะนำให้ไปทางสายเกา มันก็จะมีข้อดีคนละแบบเนาะสำหรับอายแชโดว์ของแต่ละประเภทอะไรอย่างนี้ ก็คือเป็นอีกหนึ่งอันที่เดียแนะนำมากๆ แล้วก็เห็นมันดูสะอาดสะอาดอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าเดียไม่ใช้นะ แต่เดียเป็นคนที่แบบพอใช้แล้วตรงขอบๆอะไรมันเลอะอย่างงี้ใช่ปะเดียก็เอากระดาษทิชชู่ทุกคนมาแบบเช็ดเพราะเดียไม่ชอบให้เครื่องสำอางหรือว่าสิ่งที่เดียชอบอะไรเงี้ยมันแบบเลอะเทอะอะนึกออกปะเดียก็จะแบบเช็ดเช็ดไม่ให้มันสกปรกประมาณนี้นะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเครื่องสำอางแล้วก็สกินแคร์เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เดียชอบที่สุดในปี 2022 นะ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่ชอบแล้วก็อยากจะป้ายยาเหมือนกันนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับเดียได้เนาะสำหรับวันนี้เดียก็ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย